ชุมชนต้นกรุงรัตนโกสินทร์ เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงสถาปนากรุงเทพมหานครเป็นราชธานีแห่งใหม่ทางตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา ชาวกรุงเทพมหานครในยามนั้นมีความหลากหลายทั้งชาวบางกอกชาวกรุงธนบุรีที่อยู่อาศัยมาแต่เดิม ชาวกรุงเก่าที่อพยพโยกย้ายกลับมาตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนณเมืองหลวงแห่งใหม่นี้ รวมทั้งผู้ที่มาช่วยสร้างพระนครและผู้ที่เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารจากเพื่อนบ้านใกล้เคียง ถิ่นฐานบ้านเรือนของชาวกรุงเทพ แต่เมื่อแรกสร้างพระนคร จึงมีทั้งย่านชาวไทยพื้นถิ่นและย่านชนต่างภาษาที่อพยพเข้ามาร่วมอยู่อาศัย โดยมีชื่อเรียกตามลักษณะของการทำมาหากินตามกลุ่มชาติพันธุ์และตามบ้านเมืองที่เคยอยู่อาศัยกันมาแต่ก่อน เช่น ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ชุมชนชาวจีนของพระยาราชาเศรษฐี อยู่ที่สวนตั้งแต่คลองวัดสามปลื้มจนถึงคลองวัดสำเพ็ง ทรงโปรดให้ชาวเขมรเข้ารีตไปอยู่กับพวกเชื้อสายโปรตุเกสที่นับถือศาสนาคริสต์นิกายแคทอลิก เหนือวัดสมรายหรือวัดราชาธิวาสและเรียกชื่อบ้านว่าบ้านเขมรใกล้ๆกันนั้นเป็นชุมชนชาวยวนเข้ารีตเรียกว่าบ้านยวน อีกกลุ่มหนึ่งคือชาวลาวซึ่งได้ตั้งบ้านเรือนอยู่ในหลายท้องที่เรียกว่าบ้านลาวเช่นบ้านลาวย่านบางไส้ไก่ ย่านบางขุนพรหมย่านบางยี่ขันและบ้านช่างหล่อหลังวัดระฆัง ยังมีกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มใหญ่อีกกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารแห่งสยามประเทศ คือชาวมอญหรือชาวรามัญ ทรงโปรดให้มาอยู่รวมกันยังมีความสุขที่สามโคกปทุมธานีปากเกร็ดนนทบุรี และโปรดให้ประกอบอาชีพทำอิฐปั้นหม้อทำไร่ทำนาตามความถนัดที่มีมาแต่ดั้งเดิม สำหรับคลองบางกอกใหญ่ทั้งสองฟากเป็นย่านที่อยู่ของชาวมุสลิมที่มีมาแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ทรงโปรดพระราชทานที่ดินสำหรับตั้งมัสยิดกุดีหลวง นอกจากนี้ยังมีชุมชนเรียกชื่อถิ่นย่านที่อยู่ตามการประกอบอาชีพและแหล่งการค้า เช่น บ้านพานถม ทำเครื่องถม อยู่บริเวณหลังวัดปรินายก ย่านตีทอง ตีทองคำเปลว เดิมเรียกว่าบ้านช่างทอง ตั้งอยู่ตั้งแต่ถนนตีทองถึงสี่แยกคอกวัว บ้านดอกไม้ หลังวัดสะเกต ทำดอกไม้ไฟหรือดอกไม้เพลิง บ้านบาท ทำบาทเหล็กด้วยวิธีดั้งเดิม คือการขึ้นรูปด้วยมือ เชื่อว่ามีมาตั้งแต่แรกสร้างกรุงเทพมหานคร และบ้านครัวที่มีความชำนาญในการทอผ้า กรุงเทพมหานคร เมืองแห่งความสันติสุขร่วมกัน ได้ผ่านช่วงเวลาแห่งการสร้างบ้านแปลงเมืองมานานกว่า 200 ปี โดยมีทั้งชุมชนพื้นถิ่นและต่างชาติต่างภาษามาอยู่ร่วมกัน และก่อร่างสร้างเมืองให้เจริญก้าวหน้าตามยุคสมัย เป็นมหานครแห่งความสุขและความปลอดภัยมาจนถึงทุกวันนี้ ด้วยพระอัจฉริยภาพและพระมหากรุณาธิคุณ พระเมตตาธิคุณ แห่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระราชบิดาแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์